สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่าน นะครับ อยู่กันกับผมนะฮะในช่อง YouTube นะครับบังอั้น Channel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เรามา เจอเจ้ายักษ์ใหญ่นะครับ นิวฮอลแลนด์ TM140 นะครับ ราคาล้านกว่าบาท ไถผาน3ผานบุกเบิก แต่ผานนี้ไม่ใช่ของตัวมันนะครับ มันเป็นผาน ของรถไถเพลาเดียวเนาะ นะฮะ โอ้เข้าลึกอยู่เหมือนกันนะพี่น้องนะ ดูนะครับเข้าลึกอยู่เหมือนกันนะ อยู่กับบรรยากาศ อึมครึมอึมครึม เหมือนฝนจะตกนะฮะเนี่ย ตรงนี้ก็กำลังสูบน้ำนะครับ ให้น้ำอ้อย ใช้บ่อบาดาลใช้เครื่องปั่นไฟใช้สเมิร์ท นะครับ บรรยากาศเป็นภูเขาจริงๆนะครับ มันเป็นดินหินนะฮะพี่น้อง ดินหินผุนะครับนี่ครับหินนะฮะ นี่ครับหิน โอ้ข้างล่างยังมีความชื้นอยู่นะ ข้างล่างยังชื้นอยู่เลย โอ้โห เหมือนฝนจะตก กระท่อมผม จะรอดไม่รู้วันนี้ ฝนจะไม่กระหน่ำ เน้นๆหรือเปล่า ไถไร่บนเขานะครับเขตนี้มีแต่ ดินหินนะฮะดินหินผุ นะครับ เครือตดหมานะครับ หรือเครือผายลมสุนัขนะครับ พูดให้ไพเราะไพเราะ พูดแบบสุภาพสุภาพ เครือผายลมสุนัขนะครับ ลงเขาไปโน่นแล้วหายเงียบแล้ว ตอนนี้รอเขาขึ้นมาก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เห็นแต่หลังคา ไกลไม่ไกลก็รถคันใหญ่เล็กนิดเดียวนะครับ กำลังกลับรถ กำลังจะขึ้นทางโน้นก็กำลังปลูกอ้อยนะครับ ฟอร์ดเหมือนกันนะครับสองเพลา ฟอร์ด 6680นะครับ กำลังปลูกอ้อย เอามาไถ1,700ไว้นานแล้วนะครับ ไถ1,700ไว้นานแล้ว จนหญ้าขึ้นหมดแล้ว ไม่ใช่หญ้าสิ เถาวัลย์ผายลมสุนัขนะครับ คือบ่เห็นขึ้นมาจากเทียล่ะ มาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะฮะ นิวฮอลแลนด์ TM 140นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวเครือพันผ่านนะครับ โอ้รถ คันใหญ่คันโตยังใหญ่ยังโตยังเป๋อะ มีเป๋นิดๆนะฮะ อย่างว่าละผ่านนี้ไม่ใช่ของมันนะครับ มันเป็นผ่านเล็ก ไม่ใช่ผ่านใหญ่ ต้องเหยียบไปฝั่งโน้น100นะฮะ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีระบบล็อก เพลาหน้าเพลาหลังอัตโนมัตินะครับ อ๋อลมแรงไปนิดนึงนะครับ โอ้โห เต็มผ่านเลยครับ ต้องคอยยกแล้วก็คอยถอย อย่างนี้ต้องเจอสับหมก ก็
กดเอาเดี๋ยว มันมาด่ามันเชื้อ
โอ้โห เครือตดหมา มันไม่ใช่สับหมกใช่ไหม
มันเป็นสับหมก เชื้อมันไหล
อันนี้เดินหน้าถอยหลังใช่ไหมเนี่ย นี่เดินหน้าถอยหลัง
ใช่
และอันนู้นอะไรเนี่ย จอย
เกียร์
1 2 3 4นะ
ใช่
อันไหนเพิ่ม
เพิ่มขึ้นลดลง
อ๋อ แล้วอันนี้ไอ้สีดำๆอะไร
สีดำไปนั่น กดไปยกขึ้นยกลง ใช้มือก็ได้ไม่ต้องใช้นี่ก็ได้
อ๋อ อ๋อ คือว่า อ๋อ ยกหางใช่ไหม
ยกหาง
อ๋อ โอเค เนี่ยผมคิดว่า
ยกหางเดี๋ยวจะยกให้ดู
ขับรถไปมีจอยสติ๊กเล่นเกมด้วย
เป็นเกม อันนี้เป็นออโต้ ถ้ากดแล้วมันก็ เผาเดียวถ้ากดปุ๊บมันจะเป็นออโต้คือล็อกเวลาเราหมุนมันจะตัดอัตโนมัติ
อ๋อ
เวลาหมุนเลี้ยวเพลาล็อกมันจะตัดอัตโนมัติ
อ๋อ อ๋อ ล็อก
อันนี้ออโต้ไม่ต้องกดแล้ว
ถ้าเป็นธรรมดาทั่วไปมันก็เราจะต้องเหยียบล็อกเอาใช่ไหม
ใช่เหยียบล็อก
อ๋อ ประมาณนั้น โอ้โหเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ของแท้
นี่แหละ
มันไม่คลายอ่ะ เดี๋ยวมันก็คลายเพราะว่า ร่องนี้มันยังไม่ตรง
ต้อง ต้อง ต้อง
สองร่องแรกเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราอะไรกันผ่าน เราเอามันออกก่อน มันต้องเอาผ่านเจ็ดมาลากก่อนพอดีใช่ไหม
อืม ก็ปล่อยให้ ขึ้นจนว่าไว้
มันต้องผ่านเจ็ดมาลากก่อน
เฮ้ยไปเรื่อยๆอยู่นี่สัก เดือนนึงก็ได้ตัว
<laughs> ใช้งานใช้แรกก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเลยรอยแรกอะ
มัน ใช่ ตัวแรก
รอยแรกเป็นอะไรไม่ค่อยชอบเลยชอบเป็นคูอยู่บนหัวขนา
ใช่
จะกบไปเลยก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้
เป็นร่องเป็น
มันต้องเผื่อไว้หน่อยนึง มันจะติดเครือเยอะ แต่ถ้าไม่ติดเครือใสอยู่มันจะมิดไปละบาน เนี่ยก็ระบบไฟฟ้าไม่ยากกว่านั้น แต่มันยากตรงที่ว่าเราต้องไอ้นี่ไง
ก็ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับค่อยไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ